สวัสดีครับสมาชิก FC แฟนเพจแฟนช่องทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาจัดให้ตามคำขอของ FC นะครับว่าขอ สูตรนี้หน่อยนะครับคำนวณให้หน่อยนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วนี่พลาดไปแต้มเดียวนะครับพลาดไปแต้มเดียวผลออก37เนาะ37นะครับแต่ ไม่เข้านะครับหลักหน่วยมันหลุดนะครับแต่ว่าหลัก10นี้ยัง เข้าอยู่นะครับ <coughs> ของงวดที่ผ่านมานะครับ หลัก10เข้านะครับนี่หลัก10ถ้า เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น5 6 7นี้ก็จะเข้านะครับ แต่ก็รอดูนะครับว่า งวดนี้จะได้ตัวไหนครับไปคำนวณพร้อมกันเลยครับสำหรับสูตรนี้ครับผม ก่อนอื่นก็นำ ข้อมูลมาตั้งก่อนนะครับก็คือผลออกในงวดที่ผ่านมานะครับคือ6 6 6 2เลขท้ายคือ37เนาะ หลัก10ก็จะใช้หลักร้อยนะครับ บวกกับ10ล่างนะครับ แล้วก็บวก8คงที่นะครับ หลัก10ล่างบวก8คงที่เนาะ หลักร้อยกับหลัก10ล่างนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับก็จะใช้หลักร้อยหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับ3ตำแหน่งนะครับ แล้วก็มาบวก3คงที่นะครับผม หลัก10มาดูหลัก10กันก่อนนะครับหลัก10ก็6บวก3ก็เป็น9เนาะ9บวก8ก็เป็น7นะครับ เพิ่มอีก1แต้มก็เป็น8นะครับจะเด่น ในหลัก10คือ7 8เนาะ ส่วนหลักหน่วยนะครับ6บวก6เป็น12ก็ได้2 2บวก2ก็เป็น4 4บวก3ก็เป็น7 7แล้วก็8นะครับ ถ้าเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับเหมือนงวดที่ผ่านมานี่มันไหลไปอีก1ตัวนะครับ ถ้าเพิ่มไปอีก1ตัวนะครับก็คือ9นะครับ จับคู่ก็จะได้7 7นะครับ7 8 7 9กันไว้นะครับ แล้วก็8 7 8 8 8 9นะครับ ก็รอดูผลนะครับว่ามันจะ มาเดินหรือเปล่าแต่เมื่องวดเมื่อกี้นี่ผ่านแค่หลักสิบนะครับ งวดนี้ก็ลองขยายมาอีกหนึ่งตัวนะครับเผื่อ มันจะ เดินต่อนะครับสำหรับสูตรหลักหน่วยเนาะก็รอดูผลถ้าขยายหนึ่งตัวมันก็เข้านะครับงวดที่ผ่านมานะครับพลาดไปแต้มหนึ่งนะครับ มาดูงวดนี้มีสมาชิกขอมาว่าอยากดู ของงวดนี้ครับแอดก็เลยจัดให้ครับผมตามนี้ครับผม